วันนี้ก็มาอยู่กับผมบอลยืนหนึ่ง วิเคราะห์บอลแนวทางบอลบอลเน้นวันนี้ @zcid จัดให้ทุกวัน
สวิตเซอร์แลนด์ เทรนเนอร์ มูรัต ยาคิน จะไม่มีเลโม ฟลอยเลอร์ ซึ่งต้องพักรักษาตัวหลังจากเข้ารับการผ่าตัดกระดูกไหปลาร้าหัก อย่างไรก็ตามมิเชล เฮบิเชอร์ กลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งหลังพลาดมาตลอด สอง นัดหลังสุด เนื่องจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขา คาดว่าแนวรับจะมี มานูเอล อาคานจี นิโก้ เอลเวดี ซิลวาน วิทแมร์ และริชาโด โรดิเกส ขณะที่กรานิตชาคาอยู่ในแดนกลาง ส่วนแนวรุกมีแดนเอนดอย บริว เอมโบโล และรูเบน วากาส สวีเดน เกรแฮม พอตเตอร์ กุนซือคนใหม่ ที่จะคุมทีมนัดแรกจะไร้วิกเตอร์ โยเคเรส ที่บาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่า ขณะที่อเล็กซานเดอร์ อีซัก กองหน้าลิเวอร์พูล ถูกเรียกตัวติดทีม แม้ว่าจะเพิ่งฟื้นตัวจากปัญหาที่โคนขาหนีบ ลูคัส เบิร์กวอลของสเปอร์ ได้ถอนตัวออกไปแล้วเนื่องจากอาการกระทบกระเทือนที่ศีรษะตกค้าง เช่นเดียวกับฮิวโก้ ลาสันที่บาดเจ็บ สำหรับแอนโทนี อีลังกา และรูนี่บาจี มีชื่ออยู่ในทีมด้วย เช่นเดียวกับยาซิน อายาริ และเยสเปอร์ คานสตอม สิบเอ็ด ตัวจริงตามคาด สวิตเซอร์แลนด์ สี่ สาม สาม เกรเกอร์ โคเบล ซิลวาน วิทแมร์ นิโก้ เอลเวดี มานูเอล อาคันจี ริคาโด โรดิเกส มิเชล เอบิเชอร์ กรานิตชาคา จิบิริวโซ แดนเอนดอย บริว เอมโบโล และรูเบน วากาส สวีเดน สี่ สอง สาม หนึ่ง วิกเตอร์ โยฮันสัน เอมิล คราฟ วิกเตอร์ ลินเดเลฟ อีซัก เฮียน กาเบรียล กุดมุนสัน ยาซิน อายาวิ เยสเปอร์ คานสตรอม รูนี่บาจี มัตทิอัส สวานเบิร์ก แอนโทนี เอลังกา และอเล็กซานเดอร์ อีซัก ผู้ตัดสิน เอริก แลมเบรก เบลเยียม สวิตเซอร์แลนด์อยู่ในฟอร์มที่ดี และเข้าใกล้การคว้าแชมป์กลุ่มแล้ว เกมนี้ได้เฝ้ารัง แม้คู่แข่งจะเป็นสวีเดนที่เปลี่ยนโค้ชใหม่ ทว่าจากผลงานที่ผ่านมาก็เชื่อใจลำบาก ดูแล้วก็ยังน่าจะเป็นเจ้าถิ่นที่เอาชนะได้ไม่พลาด ผลที่คาด สวิตเซอร์แลนด์ชนะสวีเดน สองศูนย์